เอาละครับ สวัสดีครับ ผู้เล่น War Thunder ทั้งหลายนะครับ ก็ละวันพันเรื่องจริงกับเกมนี้นะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับเล่าให้ฟัง ช่วงนี้มาติดๆกันมาก เพราะว่ามันมีหลายเรื่องเกิดขึ้นเนาะ แล้วก็เหตุการณ์เนี้ยเรียกได้ว่าเป็นเหตุการณ์ใหญ่เอาเรื่องเลยครับ เพราะว่ามีการแบนผู้เล่นสูงถึง สี่หมื่น คนพร้อมกันเลยทีเดียว และเป็นการแบนที่มีเบื้องลึกเบื้องหลัง อย่างลึกซึ้งเลย ผมจะมาสรุปให้ฟังเลย กับคลิปนี้ครับ เล่าให้ฟัง episode เจ็ด BANHAMMER สี่สิบ เค ครับ เมื่อราวๆวันที่ สิบเก้า ธันวาคมนะครับ มีการโพสต์บน Reddit ว่ามีการแบนบัญชีผู้เล่น War Thunder มากกว่า สี่หมื่น บัญชี เพราะว่ามีการส่ง source code โปรแกรมโกงเกมออกมามากกว่า ยี่สิบ ชุดนะครับ ส่งให้ทางผู้พัฒนาโดยตรงนะ แล้วก็ผู้เล่นที่โดนแบนส่วนใหญ่เป็นผู้เล่นชาวจีนครับ ส่วนจุดเริ่มต้นของการแบนรอบนี้นะครับ เริ่มจากมีบุคคลหนึ่งนะ บุคคลหนึ่ง มิสเตอร์ เอ นะ ได้แฝงตัวเข้าไปในกลุ่มผู้เล่นที่ใช้โปรแกรมโกงพวกนี้นะครับ แล้วก็ได้ทำการขอ source code โปรแกรมโกงนะ จากภายในกลุ่มนี้แหละออกมา แล้วพอได้มาใช่ไหม เขาก็ไปโพสต์ถามวิธีการส่งอีเมลถึงผู้พัฒนาว่าจะส่งเป็นยังไงอะไร เพราะว่าทางผมเนี่ยอ่อนภาษาอังกฤษ อ่า แล้วทีนี้ก็มีพอได้วิธีมานู่นนี่นั่นใช่ไหม เขาก็เลยส่งอีเมลไปหาผู้พัฒนาอย่าง ตรงๆเลยครับ อย่างไกจินนะ ก็ที่เป็นผู้พัฒนา War Thunder นะครับ ทางผู้พัฒนาได้รับเรื่องและ นำ source code เนี่ยครับ ไปทำตัวกรองดักผู้เล่นที่ใช้โปรแกรมโกง ก่อนที่จะทำการลงดาบแบนตุ๊บเดียวครับ โดยการแบนนะครับ มีตั้งแต่เงื่อนไข wall hacker ครับ ก็คือมองทะลุกำแพง มี aim lock ครับ ที่ล็อกตัวผู้เล่นเลย แล้วก็มีการแบนถึงขั้นเปิดสคริปต์ bot farm ของฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี ในเกมเลย ก็คือ นั่นแหละ พวกกลโกงทั้งหลายแหละ ที่ได้มาจากการไปแทรกซึมนะ ส่งไปให้เขาทีเดียวลงตุ๊บเลย สี่สิบ คน สี่หมื่น คน แล้วก็หลังจากมีการโพสต์เรื่องราวนี้ลงบน Reddit ครับ คอมมูต่าง คอม community เนี้ยเขาก็แบบสรรเสริญเลยว่า ไอ้ มิสเตอร์ เอ คนเนี้ยที่เอาที่ไปล้วงเอา source code นะครับ ควรได้รับรางวัลครับ แล้วก็ควรจะได้เป็นยกย่องเป็นบุคคลนู่นนี่นั่น เอาเหรียญมาให้เขา แล้วก็ เสกทองให้เขาไปเลย สี่ล้านทอง <laughs> แล้วก็บางคนก็บอกว่าให้เอาพาหนะ rare นะครับ ที่มีไม่กี่คนที่มีในเกมครับ เอาให้เอาไปให้สักร้อยคันไปเลย <laughs> ก็นั่นแหละเฮฮากันไป เพราะว่ามันเป็นการแบนครั้งใหญ่ครับ แล้วมันเป็นผลกระทบเรื้อรังมานานสำหรับ War Thunder นะครับ ส่วนการแบนครั้งนี้นะครับ ก็ทำให้จำนวนผู้เล่นในแพลตฟอร์ม Steam นะครับ หายไปกว่า สองหมื่น คนเลยทีเดียว โดยชุมชนชาวเกมได้สืบสวนข้อมูลนี้ครับ ได้พบว่าผู้เล่นที่โดนแบนนะครับ เป็นชาวจีนส่วนใหญ่นะ มีตั้งแต่การแบนบัญชีที่ใช้งานมามากสุด เก้า ปี โอ้โห เล่นมา เก้า ปีแล้ว คิดว่าเขาแบนเขาแบนไปเนี่ย เขาคงเสียดายน่าดู แล้วก็มีบัญชีที่เล่นมากกว่าพันชั่วโมงก็โดนนะครับ แล้วก็ผู้เล่นที่เป็น clan จีนที่เคยชนะการแข่ง War Thunder นะครับ ไม่กี่เดือนที่ผ่านมาก็โดนแบนด้วย โดนทั้ง clan เลย รวมถึงหัว clan ด้วย เอาล่ะสิ หลังจากนั้นครับ ผู้เล่นชาวจีนจำนวนมากนะครับ ก็ไปเริ่มไปถล่มฟอรัมเกม War Thunder ครับ โดยการโพสต์ว่าเออการแบนนี้ไม่ไม่แฟร์ มีอะไรมายืนยันว่าพวกเราทำผิดจริงนู่นนี่นั่นนี่นั่นปุ๊บ เสร็จปุ๊บ อ่า เหมือนทาง moderator ของฟอรัมอ่ะ mod นะ ผู้ดูแลผู้ดูแลฟอรัมเนี่ยครับ ออกมาโพสต์ตัดไปเลยว่าเลิก เลิกสักทีในการจะมาตั้งกระทู้ทวงถามคำถามเนี่ย ถ้าคุณเชื่อว่าการแบนครั้งนี้ไม่ถูกต้องกรุณาติดต่อ ทางตั๋วคำร้องครับ ไม่ใช่การมาตั้งกระทู้นี้ เพราะว่าในกระทู้นี้ไม่มีใครช่วยพวกคุณได้ และทาง moderator เนี่ย ทุกคนเนี่ย จะไม่ต่อรองกับพวกขี้โกงในฟอรัมนี้โอ้ยเท่านั้นแหละ เฮ เฮยับเลย อ่ะ ดูเหมือนจะจบไปได้ดีใช่ไหมครับ แต่เปล่าเลยครับ มีต่อ ก็อยู่ๆนะ ได้มี moderator ชาวจีนนะครับ พิมพ์ภาษาจีนลงไปในฟอรัมนะครับว่า ไอเรื่องที่เกิดการแบนเนี่ย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ไม่มีอะไรรุนแรงขนาดนั้น แล้วก็ทาง dev ไม่ได้รับการไม่ได้รับทั้ง source code แล้วก็อะไรเกี่ยวข้องกับการแบนครั้งนี้เลย แล้วก็ปิดท้ายว่าถ้าใครมีเบาะแสใดๆที่ต้องการจะส่งแบน แนะนำให้ส่งแบนแบบเป็นคลิป replay มาทางตั๋วร้องเรียนเท่านั้น เอาละสิ มีการโต้แย้งกันเกิดขึ้นครับ แล้วก็พอมีคนเอาเรื่องนี้นะครับ ไปโพสต์ขยายความต่อใน Reddit นะครับ ก็ มีบทสรุปว่า ไอเนี่ยครับ ไม่เชื่อก็ไปดูสิว่า มีผู้เล่นหายไปจริง สองหมื่น คนในช่วงเวลาที่ผ่านมาครับ ไปเช็คเอาได้เลยใน SteamDB เว็บ เว็บ SteamDB คือเว็บเอาไว้เช็คข้อมูลเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวใน Steam นะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง มีทั้งจำนวนผู้เล่นที่ออนไลน์อยู่จำนวนผู้เล่นบันทึกไว้อะไรประมาณนี้มีละเอียดเลย แล้วก็มีคอมเมนต์บอกว่าไม่ต้องไปสนใจไอ้ mod นี้หรอก เขาอาจจะแค่มาปกป้องน้ำใจเล็กๆน้อยๆชาวจีนด้วยกันเอง เพราะว่ามันก็ถือเป็นลูกค้าระดับหนึ่งของ เกม War Thunder นะ เออ ประมาณนี้ แต่ว่าแต่ว่าครับทาง War Thunder นะครับ ได้โพสต์ลงเว็บหลักเลยนะ ว่ามีการแบนเกิดขึ้นจริงครับ แล้วก็เป็นการแบนที่ แบนเพราะการใช้โปรแกรมโกง แล้วก็สคริปต์ bot นะครับ แต่ว่าทางเราสามารถเปิดเผยได้แค่ หกพัน กว่าชื่อนะ แล้วก็แปะลิงก์ให้ไปดูไปเช็คชื่อกันได้เลยครับ ในเว็บหลักของ War Thunder นะครับ ไปดูกันได้ ไปเช็คดูเผื่อมีเพื่อนเพื่อนพวกคุณอยู่อะไรแบบนี้ ก็สรุปได้ว่ามีการแบนเกิดขึ้นจริงนะครับ แล้วก็แล้วไปโดนแบนช่วงนี้มันมีอีเวนต์พอดี อีเวนต์หน้าหนาวมาพอดี แล้วก็ช่วงลดราคาใหญ่มาพอดีด้วย โอ้โหโคตรสะใจเลยจริง แล้วก็เอ่อเหมือนจะจบใช่ไหมสำหรับ สี่สิบ เค Player Warhammer <laughs> แบน Hammer สี่สิบ เค นะครับ ก็จริงๆมันมีอีกเรื่องนึง เรื่องเล็กๆเลย อ่า มันไม่เกี่ยวกับการแบนละ เรื่องการแบนจบไปแล้วครับ มันเป็นอีกเรื่องนึงครับ มันมีคนหมั่นไส้ไกจินครับ เพราะว่าไกจินออกมาแถลงเกี่ยวกับการใช้ข้อมูลรถถัง ที่เอามาปรับใช้ในเกมนะครับ ว่าเขาได้ใช้ข้อมูลทั้งหมดที่มีปรับให้ใกล้เคียงความเป็นจริงที่สุดแล้ว แต่ก็นั่นแหละครับ ปัญหาเรื้อรังครับ ไอ้เรื่องเกาะ ดี ยู ของ เอบาม ก็ไม่ได้รับการเพิ่มเข้ามาในเกม แล้วก็เรื่อง อ่า ไอ้เกาะ Overpower ของเกาะ Relic ที เก้าสิบ เอ็ม นะครับ ก็นั่นแหละ เพราะว่าไกจินออกมาบอกว่าเขาไม่เชื่อว่าไอ้รถถัง เอ็ม หนึ่ง เอ หนึ่ง เนี่ย ไอ้รถถัง เอบาม ของอเมริกานะครับ มีการเสริมเกราะใดๆเข้ามาทั้งสิ้น เออ เท่านั้นแหละครับ โอ้โห ผู้เล่นก็แบบเป็นเดือดเป็นร้อนกัน เพราะว่ามีการให้ทั้งเอกสารทั้งวิดีโอทดสอบ แต่ก็ยังมาบอกว่าข้อมูลที่ให้เนี่ย มันไม่พอ แล้วก็นั่นแหละครับ ทางผู้เล่นก็เริ่มมีกระแสตอบโต้ขึ้นมาครับ ว่าสงสัยจะต้องมีการไปถล่มรีวิวอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย เพราะว่าจำได้ไหมว่าตอนที่เราต่อต้านเพื่อที่จะเอาชนะไกจินมาเนี่ย เราเคยทำสำเร็จมาแล้วเรื่อง economic ในเกมจำได้ไหม ถ้าไม่ ถ้าจำไม่ได้นะครับ คุณย้อนไปดูคลิปเก่าๆผมได้นะครับ เป็นเล่าให้ฟังนี่แหละ เออ สำหรับ เอ่อ เรื่องนี้ครับ เดี๋ยวจะมีต่อนะ แต่ว่าผมขอรอดูบทสรุปก่อนนะ เกี่ยวกับเรื่องที่ไกจินมาแถลงการใช้ข้อมูลเนี่ย มาปรับแต่งรถเนี่ย แล้วก็ เอ่อ สำหรับใครที่ เอ่อ นั่งฟังมาถึงตรงนี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ที่นั่งฟังมาถึงจบ แล้วก็เสพข่าวอย่างมีสตินะครับ ไม่ต้องเชื่อที่ผมพูดทั้งหมดก็ได้ครับ แล้วก็ไม่ต้องไปเชื่อที่คนอื่นพูดมากก็ได้ เอาเป็นว่าฟังอย่างมีสติ คิดจะทำอะไร จะลงมืออะไรก็คิดให้ดีๆ คิดให้ถี่ถ้วนนะครับ สำหรับเล่าให้ฟัง อี พี นี้ BANHAMMER สี่สิบ เค นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับฟังนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้รอคลิปใหม่ๆได้ครับ ผมจะลงคลิปให้ถี่ที่สุดเท่าที่ทำได้ แล้วก็หรือจะกดเป็น Super Thanks ก็ได้ครับ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ถึง หนึ่งพัน ซับแล้วยินดีมากเลย ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย